แม่สาย kids เฝ้าเดี่ยว สวัสดีค่ะ การเดินทางของคนอิสราเอลถึงไหนแล้วนะ วันนี้พวกเขากำลังจะเดินทาง จากภูเขาโฮ ตรงนี้อ้อมเอโดม ไปยังแผ่นดินโมอับ เพื่อที่จะเข้าไปที่คานาอันนะคะ ที่เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ แต่ระหว่างทางที่พวกเขาเดินทางนั้น พวกเขาก็รู้สึกท้อแท้มากเลย พวกเขาก็บ่นต่อพระเจ้าแล้วก็บ่นว่าโมเสสด้วย บอกกับโมเสสว่าทำไมท่านถึงพาเราออกมาจากอียิปต์ แล้วก็ต้องมาตายในถิ่นทุรกันดารนี้ พวกเราไม่มีขนมปัง พวกเราไม่มีน้ำ เราเกลียดมานา เราเบื่อมานาเหลือเกิน พวกเขาบ่น พวกเขาต่อว่าโมเสส แล้วก็ต่อว่าพระเจ้าด้วย พระเจ้าทำยังไงคะ พระเจ้าให้มีงูพิษมาในหมู่พวกเขา พวกคนอิสราเอลหลายคนน่ะถูกงูกัดตาย พวกเขาก็เลยมาหาโมเสสมาขอร้องและวิงวอนบอกว่า พวกเราได้ทำบาปแล้วที่บ่นว่าต่อพระเจ้า บ่นว่าท่านด้วย ขออธิษฐาน ขอพระเจ้าช่วย ให้งูออกไปด้วยเถิด และทีนี้โมเสสก็อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วในกันดารบทวิถีบทที่ 21 ข้อที่ 8 เนี่ย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงทำงูตัวหนึ่งติดไว้ที่ยอดเสา ผู้ใดถูกงูกัดจงมองดูงูนั้นแล้วจะรอดชีวิต แล้วโมเสสก็ทำงูจากทองสำริดมาติดไว้ที่ยอดเสา แล้วก็คนที่ถูกงูกัดนั้นเมื่อมองดูงูทองสำริดก็มีชีวิตอยู่ คนอิสราเอลเหล่านี้พวกเขาได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้ามากมาย เขาได้รู้ถึงสิ่งที่พระองค์รักและห่วงใยเขา ดูแลเขามาตลอด แต่พวกเขาไม่เคยมองในด้านดี ไม่เคยขอบพระคุณเลย ไม่มีใจขอบพระคุณเลย มีแต่บ่น มีแต่ต่อว่า นี่เป็นนิสัยบาปที่เราเองก็มีเหมือนกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราต้องระมัดระวัง ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเองจะไม่อยู่แต่นิสัยที่เอาแต่บ่น เอาแต่ต่อว่า ไม่เห็นความดีงามที่พระเจ้าช่วยเหลือเรา ไม่ขอบพระคุณพระเจ้า ไม่มีจิตใจอย่างนั้นเลย พระเจ้าสอนเราว่าให้เราขอบพระคุณในทุกๆกรณี บางอย่างที่เรามีความทุกข์ร้อน เราเดือดร้อน ให้เราอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า เราจะไม่ทำบาปเหมือนคนอิสราเอลที่เอาแต่บ่นว่านะคะ ให้เราอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ได้สอนให้เรารู้ว่าเมื่อคนอิสราเอลเขาทำบาปด้วยการบ่นต่อพระเจ้าแล้วก็บ่นต่อโมเสสเขาได้รับผลที่น่ากลัวมากบางคนถึงกับถูกงูกัดตายบางคนก็ได้ดูงูสามฤทธิ์แล้วก็รอดชีวิตข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยพวกหนูที่ระมัดระวังคำพูดความคิดการกระทำที่พวกเราเองมีใจที่จะขอบพระคุณพระเจ้ามีใจที่อยากจะบอกสิ่งที่ดีๆที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราเป็นพยานให้กับคนอื่นมากกว่าที่จะเอาแต่บ่นหรือต่อว่าข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขออธิษฐานเผื่อครอบครัวอาจารย์เหอเป่าอาจารย์หยงชิงน้องเป้ยและน้องหยางหยางขอพระเจ้าทรงอวยพรครอบครัวของอาจารย์ในการรับใช้ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาและกำลังและให้น้องๆทั้งสองคนน้องเป้ยและหยางหยางที่กำลังเติบโตขึ้นมาเขาเองมีใจที่ขอบพระคุณพระองค์และรู้จักพระเจ้าและต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาเองด้วยขอขอบพระคุณสำหรับพระคำวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน